ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลงวิชาและผู้อาวุโสใหญ่มาถึงบนเวทีทั้งสองเห็นเฉินเซี่ยงใช้กระบี่มังกรศักดิ์สิทธิ์แทงจักรพรรดิมังกรจากนั้นก็จู่โจมเซียนหวังอีกสองคนด้วยความเร็วสูงสุดก่อนจะโดนบางคนลากลงไปใต้ดิน เมื่อแสงของเหรียญเพลิงปั่นป่วนหายไปจักรพรรดิมังกรที่ขยับตัวได้เปล่งเสียงคำรามลั่นราวกับสะท้อนไปทั่วแดนสวรรค์ทั้งเก้า เฉินเซี่ยงเจ้าเป็นคนสังหารเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์กระบี่มังกรศักดิ์ถึงอยู่กับมัน จักรพรรดิมังกรคำรามด้วยโทสะทั่วร่างสั่นเทาและปลดปล่อยปราณสังหารที่น่าหวาดกลัวออกมา ผู้คนทั้งหมดกล่าวไม่ออกจักรพรรดิมังกรถูกแทงทั้งแขนถูกตัดจนโลหิตสีทองไหลริน ร่างไร้วิญญาณของเซียนหวางสองคนนอนอยู่บนพื้นศีรษะถูกทุบจนเละหน้าท้องเป็นรูโหว่เซียนหวางของวิหารเพลิงพระเจ้าและวิหารสยบปีศาจถูกสังหารตายในพริบตา มังกรศักดิ์สิทธิ์น้อยนั่งอยู่บนพื้นอย่างเหนื่อยอ่อนหน้าท้องเป็นรูโลหิตจำนวนมากไหลทะลักเพราะมันโดนกระชากเอามุกมังกรไป สมแล้วที่เป็นถึงจักรพรรดิมังกรเพราะแม้มันจะรู้ว่าใครเป็นคนสังหารบุตรชายถูกทำร้ายอย่างน่าอับอายมันยังคงความสงบและความโกรธแค้นเมื่อครู่พลันหายไปจนสิ้น เมื่อครู่ยังมีอีกสองคนที่ลงมือคนหนึ่งตัดแขนข้าอีกคนดึงเอามุกมังกรของมังกรศักดิ์สิทธิ์น้อยไป จักรพรรดิมังกรก็มองร่างที่ไร้วิญญาณของเซียนหวังเด็กนั่นมีค้อนที่ไม่ธรรมดาถึงขนาดที่สามารถทำลายร่างของเซียนหวังทั้งยังคิดจะกระชากเอามุกสวรรค์ออกไป คนของวิหารเพลิงพระเจ้าและวิหารสยบปีศาจโกรธแค้นอย่างที่สุดพวกมันคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะบ้าคลั่งขนาดนี้ เรื่องราวการตายของเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่สะเทือนไปทั้งแดนสวรรค์ทั้งเก้าแท้จริงแล้วผู้ที่ลงมือสังหารกลับเป็นเฉินเซี่ยง ค้อนสี สีดำนั่น ผู้นำวิหารเพลิงพระเจ้าที่เคยผนึกเฉินเซี่ยงไว้กล่าว เป็นค้อนที่ทรงพลังมาก ความสงบของจักรพรรดิมังกรทำให้ผู้คนรอบข้างหวาดกลัว จักรพรรดิน้ำแข็งถูกผู้ที่ครอบครองค้อนสีดำสังหาร ผู้นำวิหารเพลิงพระเจ้ากำหมัดแน่นเฉินเซี่ยงเป็นคนสังหารจักรพรรดิน้ำแข็ง เมื่อได้ยินว่าจักรพรรดิน้ำแข็งถูกเฉินเซี่ยงสังหารสีหน้าของจักรพรรดิมังกรแปรเปลี่ยนมันรู้ว่าจักรพรรดิน้ำแข็งยังไม่ตายเพราะเจ้าแห่งจักรพรรดิไม่ได้สังหารจักรพรรดิน้ำแข็งโดยสมบูรณ์แต่ผู้ที่สังหารมันอย่างสมบูรณ์กลับเป็นเฉินเซี่ยง หลงวิชาญที่ได้ฟังเรื่องราวแอบด่าทอเฉินเซี่ยงในใจ นางคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงก่อเรื่องใหญ่โตไว้มากมายทั้งยังไม่ต้องการให้นางช่วยเหลือ หลงเอ๋อมานี่ ผู้อาวุโสใหญ่ตระกูลหลงตะโกน หลงเพ่ยหลงที่หวาดกลัวเร่งทะยานมายังข้างกายของบิดานางทันที จักรพรรดิมังกรหันมองผู้อาวุโสใหญ่ของตระกูลหลงมันขมวดคิ้วก่อนจะนำคนของมันจากไปทันที เฉินเซี่ยงเปิดเผยตัวในแดนสวรรค์เป็นครั้งแรกด้วยการสร้างเรื่องราวใหญ่โตทั้งยังสังหารศัตรูที่ทรงพลังในพริบตา ศิษย์น้องของข้าน่ากลัวจริงๆโชคดียิ่งนักที่มันหนีไปได้หวังเว่ยเฉวียนผ่อนคลาย อาจารย์อาก็เป็นคนแบบนี้แหละใครที่คิดลงมือกับเขาย่อมไม่เคยมีจุดจบที่ดีสักราย วิหารเพลิงพระเจ้าและวิหารสยบปีศาจเสียเซียนหวังที่ทรงพลังตระกูลมังกรจักรพรรดิเสียนักปรุงยาที่เก่งกาจฮวาเซียงเว่ยกล่าว คาดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นคนสังหารเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์จริงๆตอนอยู่ในโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ข้าคิดว่าเป็นฝีมือของผู้นำเขาไท่หยวน อันธพาลน้อยเจ้าเล่ห์ถึงขนาดที่ทำให้ผู้นำเขาไท่หยวนกลายเป็นแพะรับบาป โดยที่จักรพรรดิมังกรเองก็ยังไม่รู้หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าว เรารีบกลับแคว้นเซียนหลินเหรินหวังถังว่าเถิดที่จักรพรรดิมังกรสงบลงได้แบบนั้นไม่ใช่เรื่องดีแน่วูชางหงกล่าว หลงหุยชานเองก็เร่งกลับโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ตลอดทางที่กลับนางด่าทอเฉินเซี่ยงเป็นชุด ไอเด็กบ้าที่แท้เป็นเจ้าสังหารเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์ มีหน้าที่เจ้ายอมคืนกระบี่มังกรน้ำแข็งให้ข้าก็เพราะเจ้ามีกระบี่มังกรศักดิ์อยู่แล้ว แล้วประมุขเขาไท่หยวนก็ตายด้วยแผนของเขาด้วยเหยียนซือหลานยิ้มพลางกล่าว เมื่อครู่อีกคนที่ลงมือสมควรเป็นหังเจียนเทียนอาจารย์ของมัน มันใช้ทักษะเทพสังหารมังกรที่ทรงพลังตัดแขนจักรพรรดิมังกรไป ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง แล้วอีกคนเป็นใครทำไมเราไม่เห็น ข้าคิดว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้ทำ หลงเพ่ยหลงกล่าวถาม อีก อีกคนที่ว่าไม่ใช่คน แต่เป็นมังกรและจากกลิ่นอายของมันสมควรเป็นมังกรขาว หมายความว่าข้างกายของเฉินเซี่ยงมีมังกรขาวคอยคุ้มกันอยู่มังกรขาวมีความทรงจำเก่าแก่โบราณจำมากมายสืบทอดมังกรขาวตัวนั้นคงช่วยเหลือเฉินเซี่ยง มังกรขาว หลงหุยชานตกตะลึงมังกรขาวแห่งความเกลียดชังงั้นหรือ มีหน้ามันถึงได้ช่วยเฉินเซี่ยงจัดการตระกูลมังกรจักรพรรดิ ผู้อาวุโสใหญ่พยักหน้าจักรพรรดิมังกรทุกรุ่นจะรู้ดีว่าความเกลียดชังนั้นไม่ได้ตกอยู่แค่มันคนเดียว แต่เป็นทั้งตระกูล ตามตำนานได้ทำนายไว้ว่าการแก้แค้นของมังกรขาวจะทำให้ตระกูลมังกรจักรพรรดิล่มสลาย เพราะฉะนั้นตระกูลมังกรจักรพรรดิก็เลยฆ่าล้างมังกรขาวทั้งหมดแต่พวกมันคงคาดไม่ถึงว่าจะยังมีมังกรขาวที่ทรงพลังที่รอดชีวิตอยู่ หุยชาน เรื่องราวหลังจากนี้ห้ามเจ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดเฉินเซี่ยงนั้นทรงพลังมากเจ้าไม่จำเป็นต้องห่วงกังวลที่มันกล้าทำร้ายจักรพรรดิมังกรได้ขนาดนั้นมันย่อมมีพลังที่ข้าเองก็จินตนาการไม่ถึงชายชรากล่าวเตือนหลงหุยชานอย่างจริงจัง เข้าใจแล้ว นางถอนหายใจเบาๆแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ก็แพร่ไปถึงหูผู้คนในแดนสวรรค์ทั้งเก้าอย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงจ้องมองฮังเจียนเทียนพลางกล่าวอาจารย์คาดไม่ถึงว่าท่านจะตัดแขนของจักรพรรดิมังกรมาได้ท่านนี่ลึกล้ำเกินอย่างถึงจริงๆถ้าไม่เพราะหลงเสวียอีบอกเฉินเซี่ยงก็ไม่รู้ว่าชายชราแอบตัวแขนของจักรพรรดิมังกร เฮ้อ ถ้าข้าไม่เก่งข้าจะเป็นอาจารย์เจ้าได้ยังไง ส่วนเรื่องที่เจ้าทำถ้าเป็นคนอื่นคงกลัวจนหัวหดไปแล้ว ชายชราหัวเราะ การได้แขนของจักรพรรดิมังกรมาทำให้ชายชรามีความสุขเป็นอย่างมาก แต่ถ้าข้าไม่ใช้เหรียญเพลิงปั่นป่วนท่านก็ตัดแขนจักรพรรดิมังกรไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านต้องแบ่งข้าด้วยเฉินเซี่ยงกล่าว ถ้าเจ้าไม่มีข้าเจ้าก็หนีไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละชายชรากล่าวเพราะฉะนั้นเราเจ้ากัน ข้าไม่ให้อะไรเจ้าทั้งนั้น น่าเสียดายที่จักรพรรดิวิกไม่ได้มาด้วยไม่งั้นข้าคงได้ปีกของมันบ้าง เมื่อเมื่อเห็นสีหน้าหม่นหมองของเฉินเซี่ยงชายชราจึงกล่าวไอ้เต่าที่เจ้าได้มามันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วไอ้ค้อนนั่นมันอะไร แล้วมังกรนั่นอยู่ที่ไหน เฉินเซี่ยงเอาค้อนออกมาแล้วกล่าวค้อนของเทพผู้สร้าง ส่วนนี้ก็ส่วนหนึ่งของเตาปรุงยาเทพข้าก็เลยอยากได้ไง ชายชรารับค้อนมาและพบว่าค้อนหนักมาอืม สมแล้วที่เป็นค้อนเทพ คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะสังหารจักรพรรดิน้ำแข็ง แล้วไหนละศพของมัน ถึงจะกินไม่ได้แต่ก็ถือเป็นของดี ไม่มีหรอก ข้าใช้ปราณเน่าสลายกับมันศพของมันเลยละลายหมดแล้วเฉินเซี่ยงเองก็เสียดาย ไอ้ตัวล้างผลาญ ชายชราเสียดายชายชรายื่นส่งค้อนคืนให้และไม่กล่าวถามเรื่องของหลงเสวียอีเพราะเมื่อครู่เฉินเซี่ยงจงใจไม่ตอบ หังเจียนเทียนที่ได้แขนของจักรพรรดิมังกรไม่ยอมแบ่งให้เฉินเซี่ยงเพราะเฉินเซี่ยงเองก็ได้มุกมังกรมาเหมือนกัน จากนี้เจ้าจะทำยังไงต่อ แล้วเจ้ามีวิธีหาผลึกศิลาสวรรค์หรือไม่ ชายชรากล่าวถาม ต่อให้มีเฉินเซี่ยงก็ไม่บอกอาจารย์ขี้งกของตนแน่นอน ไม่มี จากนี้ข้าก็คงเก็บตัวฝึกฝนรอให้ข่าวซาไปก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวนั่นเป็นแผนที่ดี ตอนนี้เจ้าปลอดภัยแล้วเราเองก็ควรจะแยกกันแต่เจ้าก็ความระวังตัวถึงเจ้าจะเก่งกาจแต่ตระกูลมังกรจักรพรรดิก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันอย่าได้ไปหาเรื่องพวกมันหนีให้ห่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ชายชรากล่าว รู้แล้ว เช่นนั้นข้าขอตัวเจ้าเองก็ดูแลตัวเองดีๆ ชายชรากล่าวจบก็หายไปน่าจะใช้ทักษะพิภพหลบหนี เมื่อชายชราจากไปเฉินเซี่ยงยังคงรั้งอยู่ที่เดิมต่อสถานที่แห่งนี้ห่างไกลจากแคว้นเซียนหมื่นเม็ดยามากเขาจึงวางใจ ด้วยมีหลงเสวียอีช่วยเหลือทำให้เขาปกปิดตัวตนได้เป็นอย่างดีทำให้ก่อนหน้านี้เขาซ่อนตัวจากผู้เชี่ยวชาญได้มากมายแต่สุดท้ายก็ต้องยอมเผยตัวตนเพราะการปรุงยา น่าเสียดายที่มันไม่มีฝาเตา เฉินเซี่ยงนำเตาปรุงยาเทพออกมาแม้เขาไม่ได้ทำพันธสัญญาแต่ก็ใช้งานมันได้ถึงจะไม่สามารถใช้ความสามารถของมันได้เต็มที่ก็ตามนอกจากนี้เขายังต้องถ่ายปราณและพลังเทพให้มันอยู่บ่อยๆเพื่อให้ใช้งานได้อย่างอิสระ ดูเหมือนเจ้าต้องไปหาส่วนที่เหลือของดินแดนสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะหลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงยังไม่อยากไปเพราะเขายังอ่อนแอเกินไปหากถูกผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากอรุมล้อมหากเขาไม่ใช้เหรียญเพลิงปั่นป่วนคงไม่อาจหลบหนีได้ง่ายๆแต่ที่นั่นก็มีทักษะสังหารอสูรอยู่ทั้งแผนที่ของจักรพรรดิเม็ดยายังชี้ไปที่นั่น เทพผู้สร้างเป็นผู้สร้างเตาปรุงยาเทพแต่ด้วยจักรพรรดิเม็ดยาใช้มันอยู่นานจึงได้สลักสัญลักษณ์ของตนเองไว้ ตอนนี้ยังไปไม่ได้ที่นั่นอันตรายเกินไปเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างไม่เต็มใจตั้งแต่ได้ขึ้นมาแดนสวรรค์และประสบกับความน่ากลัวของผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลับงอเขาจึงไม่ดูถูกดินแดนสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อีกเพราะที่นั่นเป็นสถานที่ถือกำเนิดของมังกรครามและเทพยักษ์ขาวผู้เป็นสัตว์เทพที่น่าเกรงขามหากเหรินเซียนตัวน้อยๆอย่างเขาไปคงเอาชีวิตไปทิ้งเสียเปล่า แดนสวรรค์กว้างใหญ่ไร้ร่องรอยของเฉินเซี่ยงให้ค้นหาแต่หากเป็นผู้อื่นคงใช้สุนัขสวรรค์ติดตามได้ง่าย เฉินเซี่ยงซ่อนตัวอยู่ในภูเขาที่ห่างไกลและปลอดภัยบริเวณนี้มีสมุนไพรและสัตว์อสูรไม่มากนักคนทั่วไปก็ไม่ค่อยมาเฉินเซี่ยงจึงวางใจ เจ้าจะสกัดกลั่นเม็ดสัตว์อสูรนักพรตให้ข้าได้หรือยัง หลงเสวียอีกล่าวถามด้วยความตื่นเต้นถ้าเจ้าสกัดกลั่นให้ข้าจะยกมุกมังกรของมังกรศักดิ์สิทธิ์ให้ ไว้ข้าสกัดกลั่นเม็ดยาบัวหยกหิมะแล้วเอาเม็ดยาพิภพจำนวนมากพวกนี้ไปขายได้ก่อนแล้วข้าจะซื้อสมุนไพรของเม็ดยาสัตว์อสูรนักพรตมาสกัดกลั่นให้ถ้าตอนนี้เราเอาน้ำสรรสร้างมาใช้ก็เท่ากับสูเปล่าเฉินเซี่ยงกล่าว แดนสวรรค์แห่งมีสมุนไพรสวรรค์ขั้นต่ำมากมายหากมีผลึกศิลาสวรรค์มากพอก็หาซื้อได้ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงคิดเก็บน้ำสรรสร้างไว้ใช้กับสมุนไพรชั้นสูงแทน งั้นข้าก็ไม่ได้กินเม็ดยาสัตว์อสูรนักพรตง่ายๆสิ จริงสิ ยายเฒ่าของตระกูลหลงสกัดกลั่นเม็ดยาสัตว์อสูรนักพรตที่เป็นเม็ดยาไว้ข้าว่าเจ้ารีบเอาเม็ดยาพิภพไปขายแล้วไปหาพี่หลงของเจ้าดีกว่า นางอยากกินเม็ดยาคุณภาพสูงที่หลงเพ่ยหลงสกัดกลั่น เฉินเซี่ยงเองก็รับปากหลงหุยชานไว้ว่าหากการแข่งขันจบลงเขาจะไปหานางและเขาก็ตั้งใจจะไปหาเฉินหลิงหลิงด้วย ก่อนหน้านี้ในการแข่งขันปรุงยาเฉินเซี่ยงได้ความรู้มากมายเขาจึงเชื่อว่าจะสกัดกลั่นเม็ดยาบัวหยกหิมะได้ เฉินเซี่ยงเคยสกัดกลั่นเม็ดยาชนิดนี้ล้มเหลวมาหลายครั้ง ยามนี้เขาเหลือสมุนไพรของเม็ดยาบัวหยกหิมะไม่มากหากเขาสกัดกลั่นไม่สำเร็จเขาต้องออกไปหาซื้อสมุนไพรเพิ่ม ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงยังสกัดกลั่นเม็ดยาบัวหยกหิมะไม่สำเร็จด้วยที่เม็ดยามีสมุนไพรหลักเพียงหนึ่งชนิดมันจึงสกัดกลั่นได้ยาก เฉินเซี่ยงถือบัวหยกหมี่ไว้ก่อนโคจรปราณเพื่อจุดเพลิงสวรรค์เจ็ดธาตุหลังจากสกัดกลั่นเม็ดยาแรกเริ่มคุณภาพสูงสุดได้เฉินเซี่ยงก็ควบคุมเพลิงสวรรค์เจ็ดธาตุได้ดีขึ้นแม้มันจะทำให้เขาเผาผลาญปราณไปอย่างรวดเร็วแต่มันก็ทำให้โอกาสสกัดกลั่นเม็ดยาสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ไม่นานบัวหยกหมี่ก็ถูกเพลิงสวรรค์เจ็ดธาตุเผาจนกลายเป็นผงและปราณสมุนไพรอย่างรวดเร็วแสงสีแดงค่อยๆเปล่งออกมาจากผงและปราณสมุนไพรเหล่านั้นทำให้กลุ่มปราณและผงสมุนไพรที่หมุนวนดูราวกับหัวใจสัตว์อสูรที่กำลังเต้นช้าๆครั้งนี้เฉินเซี่ยงเผาบัวหยกหมี่ได้เป็นอย่างดีทำให้มันไม่ระเบิดเหมือนก่อน หลงเสวียอีแอบภาวนาให้เฉินเซี่ยงสกัดกลั่นเสร็จเร็วๆเพราะนางจะได้กินเม็ดยาสัตว์อสูรนักพรตเร็วขึ้น ได้แล้ว เฉินเซี่ยงยิ้มเขาสูดหายใจเล็กน้อยบัวหยกหิมะถูกเขาจนแดงฉานและแปรเปลี่ยนเป็นหมอกสีขาว เฉินเซี่ยงเร่งนำผงและปราณสมุนไพรใส่ลงไปในเตาผสมรวมกับสมุนไพรเสริมที่เผาไว้แล้วหากพวกมันผสานเข้ากันทั้งหมดก็สามารถบีบอัดเป็นเม็ดยาได้ เฉินเซี่ยงบีบอัดเม็ดยาอย่างราบรื่นแม้เขาจะได้เม็ดยาเพียงสามเม็ดแต่จำนวนนี้ก็ทำให้เซียนเม็ดยาจำนวนมากต้องอายเพราะเม็ดยารักษาชนิดนี้อย่างมากก็สกัดกลั่นได้ไม่เกินสองเม็ดต่อเตาและนักปรุงยาส่วนใหญ่จะสกัดกลั่นได้แค่หนึ่งเม็ดเท่านั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงสกัดกลั่นเม็ดยาบัวหยกหิมะเสร็จเขาต้องยกความดีความชอบให้ทักษะกลั่นเทพและประสบการณ์การปรุงยาของเขา สกัดกลั่นเม็ดยาสัตว์อสูรนักพรตให้ข้ากินได้แล้ว ถ้าได้กินคู่กับเนื้อวิหกทองคำน่าจะอร่อยมากๆหลงเสวียอีกล่าวอย่างน่าสงสาร จู่ๆข้าก็รู้สึกไม่อยากสกัดกลั่น ข้าอยากทำบางอย่างที่ผ่อนคลายมากกว่าเฉินเซี่ยงกล่าวพลางยิ้มชั่วร้าย ข้าเกลียดเจ้า นางโกรธเฉินเซี่ยง ข้าจะไปตระกูลหลงเพื่อขอให้ผู้อาวุโสหลงสกัดกลั่นให้นางน่าจะสกัดกลั่นได้เร็วกว่าข้า เฉินเซี่ยงกล่าวเสริม จริงเหรอหลงเสวียอีกล่าวตอบทันทีงั้นรีบไปเลย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ